อยากรู้ว่าค่าตับที่สูงอะค่ะคือสูงเท่าไหร่คะ
230แล้วคุณหมอไม่สามารถจ่ายยาลดไขมันให้ได้แม้กระทั่งยาความดันก็จ่ายไม่ได้
อ๋อก็คือทานยาลดไขมันยาอะไรไม่ได้เลย
ถ้า ไม่ได้เลย
สวัสดีค่ะคุณกั๊กก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่วันนี้มาร่วมแชร์ประสบการณ์กับเราค่ะเพื่ออยากทราบว่าจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดไขมันพอกตับอะค่ะคืออาการเป็นยังไงบ้างคะแล้วทราบได้ยังไงคะ
ครับ ไขมันพอกตับเนี่ยคือตอนแรกไม่รู้ตัวหรอกตรวจสุขภาพประจำปีแล้วมันเยอะก็เลยปรึกษาคุณหมอแล้วคุณหมอก็คือไม่สามารถทำอะไรได้เพราะว่าค่าตับเนี่ยค่อนข้างสูง
อยากรู้ว่าค่าตับที่สูงอะค่ะคือสูงเท่าไหร่คะ
230
Oh my god.
แล้วคุณหมอไม่สามารถจ่ายยาลดไขมันให้ได้เพราะว่าค่าตับเกิน3เท่าแม้กระทั่งยาความดันก็จ่ายไม่ได้
อ๋อก็คือทานยาลดไขมันยาอะไรไม่ได้เลย
ถ้า ไม่ได้เลยเขาให้แค่วิตามินอีมาอย่างเดียว
ตอนที่ทานวิตามินอีอะค่ะอาการดีขึ้นไหมคะ
เหมือนเดิมไม่มีขึ้นไม่มีลงก็คือจะทรงๆอยู่ประมาณนี้หลักร้อยตลอดไม่เคยต่ำสุดก็แค่170แต่ก็คือมันก็เกิน3เท่า
ก็ยังสูง
ก็ยังสูง
แล้วในเรื่องของค่าตับที่สูงมากๆแล้วอะค่ะอยากรู้ว่ามีอาการอื่นๆด้วยไหมคะที่เกี่ยวกับตับ
มีในเรื่องของการทำงานเพราะว่าเรานอนพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยไม่ว่าจะนอน8ชั่วโมง10ชั่วโมง12ชั่วโมงตื่นมายังไงก็คือเพลียแล้วมันทำให้เราไปทำงานสายหรือบางทีเราทำงานอยู่อย่างเงี้ย ตอนบ่ายก็แอบงีบอะไรเงี้ยมันก็เสียบุคลิกหรือเวลานั่งทานข้าวอย่างเงี้ย กินแป๊บหนึ่งก็คือแน่นท้องเหมือนคนอาหารไม่ย่อยแล้วมันอึดอัดไปหมด
แล้วเป็นมานานแค่ไหนแล้วคะ
ก็9ปีแล้วครับ
9 ปี แล้วอยากทราบว่าคือเป็นเสาหลักของที่บ้านด้วยไหมคะในการทำงานหาเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นคนโตครับก็คือก็ต้องคอยดูแลที่บ้านด้วยเหมือนกันพอรู้ว่าจะต้องไปเจาะชิ้นเนื้อตับเราก็ไม่กล้าบอกคุณพ่อคุณแม่เพราะกลัวเขาจะเป็นห่วง
แล้วจุดเปลี่ยนที่ทำให้ตัดสินใจลองทาน BETALIV PRO PLUS อะค่ะคืออะไรคะ
มีคนแนะนำมาว่าทานอาหารเสริมตัวใหม่อยู่ลองดูไหมไหนๆจะไปเจาะชิ้นเนื้อตับแล้วเผื่อถ้ามันดีขึ้นอาจจะไม่ต้องเจาะอะไรอย่างนี้เริ่มทานไปได้1เดือนจนโรงพยาบาลเขานัดตัวผลค่าเลือดออกมาจาก200กว่าจนเหลือเลข2หลักแล้วมันดีขึ้นหมอก็เลยทำเป็นไฟโบสแกนแทน
ค่ะ เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่กี่กล่องคะ
เปลี่ยนแปลงก็คือตั้งแต่1อาทิตย์กับ2อาทิตย์นะครับก็เริ่มอาการดีขึ้นนอนหลับสนิทไม่มีแบบตื่นมากลางคืนหรือแบบ 2-3 ชั่วโมงตื่นอะไรไม่มีอยากจะบอกว่าเห็นผลหรือไม่เห็นผลอ่ะตัวเราต้องเปิดใจก่อนเพราะถ้าเราไม่เปิดใจทานอ่ะแล้วเราอคติยังไงสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็เราจะมองข้ามสิ่งดีๆที่บริษัทพวกนี้เขาทำมาให้690ถามว่าแพงไหมมันไม่แพงหรอกครับเพราะว่าถ้าตับแข็งขึ้นมาตอนนั้นอ่ะมันไม่มีอะไรให้เปลี่ยนแล้วมันคุ้มค่ากับการที่เราเสียเงินไปมันสุขภาพเราทั้งนั้นนะครับสู้แบบว่าเราไม่ต้องหาหมอเรากินอาหารเสริมดูแล้วก็ทำงานได้เต็มที่ดีกว่า
ค่ะ